สวัสดีครับ สุทธิพงศ์จาก EDA International นะครับ วันนี้จะแสดงวิธีการใช้ Pipe Control นะครับ เพื่อสร้างงานท่อ เรามาดูกันนะครับว่าเราสร้างยังไงนะครับ เวลาจะสร้างงานท่อนะครับ เราสามารถใช้ Pipe Control นะครับ Pipe Control ตัวนี้เพื่อสร้างงานท่อซึ่งง่ายมากนะครับ เราคลิกตรง Pipe Control แล้วก็ลากวาง มันจะสั้นขนาดเท่านี้แหละครับ ไม่ว่าเราจะยากยาวลากยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ มันจะสั้นเท่านี้ ทีนี้เราลากอีกทีหนึ่งมันก็จะยาวตามที่เราลาก แต่ความสูงเนี่ยเราจะต้องมาเลือกตรงนี้นะครับ ความหนาของท่อนะครับ ตรงนี้นะครับ pipe thickness ตรง property ของ pipe นะครับ เช่นผมเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ หน่วยนะครับ นี่สีสันอะไรต่างๆเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ โดยที่เลือกมาที่ Home นะครับ จากนั้นก็คลิกตรง Line นะครับ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการ เช่นผมต้องการสีนี้ Ctrl Z กลับมานะครับเลือกสีใหม่ เลือกสีเหลือง โอเค ทีนี้เราต้องการที่จะเข้าไปดัดท่อ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วจะได้เส้นสีแดงแบบนี้ เราสร้างจุดขึ้นมาโดยคลิกตรงจุด แล้วก็ลาก คลิกตรงจุด แล้วก็ลาก ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้มันเข้ามุม เก้าสิบ องศาหรือ สี่สิบห้า องศา ให้กดปุ่มชิปค้างไว้ในขณะที่เราลากปุ่มลากลากจุดนะครับ มันจะเข้ามุมให้เรานะหรือเรามาที่ View นะครับ แล้วก็ Snap to Grid ก็จะช่วยให้เราสามารถ Snap Grid ได้นะครับ นี่เราสามารถที่จะกำหนดว่า grid เนี่ยมีความหยาบหรือละเอียดเท่าไหร่ เช่น ผมเปลี่ยนจาก สิบ เป็น ยี่สิบ เป็น ยี่สิบ แบบนี้ มันจะห่างขึ้นนะครับ อ่า y ก็ ยี่สิบ อ่าก็จะห่างขึ้นแบบนี้ นี่เราสามารถที่จะ snap to grid ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดปุ่ม shift เห็นไหมฮะ snap grid ได้เลยอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะระบุว่าปลายทั้งสองด้านเนี่ยของท่อเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน เราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ โดยที่เราจะอยู่ในโหมด edit เป็นสีแดงแบบนี้หรือออกมาข้างนอกก็ได้นะครับ คลิกตรง object แล้วตรงนี้นะครับ มันจะมี property ที่ชื่อว่า start cap กับ end cap นะครับ start cap เราต้องการให้เป็นอะไร ตอนนี้เป็น flat อยู่นะฮะเราเปลี่ยน เช่นผมเปลี่ยนเป็น flange นะครับ เปลี่ยนเป็น flange นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบตามที่เรากำหนดนะครับ ทั้งด้านที่ start และก็ด้าน end นะครับ เช่นผมเปลี่ยนเป็น round end ก็จะเปลี่ยนเป็น round เห็นไหมครับ อ่า โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะกำหนดว่าไปตัวนั้นนะครับผม จะให้มีของที่ไหลในท่อหรือวัตถุที่ไหลไปตาม path ของท่อเนี่ย เช่นผมใส่ตัววงกลมเข้ามา วงกลมง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่สีเข้าไป fill สีเข้าไปนะครับ ผม fill สีฟ้าออกน้ำเงินนะครับเข้าไป ซึ่งทำให้ได้สวยกว่านี้นะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะให้ตัวนี้นะมันเคลื่อนที่ตามท่อแบบนี้นะเราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมเอาตัว snap to grid ออกก่อนอ่าแล้วก็เอาไว้ในตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่แท็บ Dynamic แล้วก็ใส่ location เข้าไป เราไม่ต้องสนใจ location ที่เขาใส่มาให้เนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะให้มัน move อ่า move บน path ของท่อนะครับ เราดับเบิลคลิกออกมาเลย จากนั้นก็เลือกวัตถุทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ เลือกวัตถุทั้งสองตัว ลากครอบเข้าไปเลย แล้วก็คลิกขวา เลือก copy path to dynamic location อ่า เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้แหละครับ จากนั้นก็ไปคลิกตรงวัตถุวงกลมอีกทีหนึ่ง แล้วใส่ data source เข้าไป ก็คือสัญญาณที่จะควบคุมให้มันเคลื่อนที่นะครับ เช่นผมใส่สัญญาณ simulate เข้าไป เลือก simulate นะครับ แล้วก็ ramp โอเค จากนั้นลองรันดูนะครับ เห็นไหมฮะ Object จะ moving บน path ของท่อ ตามที่เรากำหนด ทีนี้อันสุดท้ายนะครับ ถ้าเราต้องการที่เปลี่ยนสีของท่อเนี่ยตามสัญญาณ เราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็เลือกท่อ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Dynamic Color เช่นผมใส่ Data Source เป็นสัญญาณ Simulate นะครับ เป็นสัญญาณ บี หนึ่ง ผมตั้งชื่อว่าเป็น บี หนึ่ง แบบนี้ แล้วก็เลือก Data Type เป็น Boolean นะครับ แล้วก็โอเค ทีนี้เราใส่สัญญาณควบคุมไปแล้วนะครับ ผมจะให้เขาเปลี่ยนสี ก็เลือกสีนะครับ End Color เช่นเปลี่ยนเป็นสีแดง แบบนี้ อ่า ทีนี้เราจะเลือก foreground หรือว่าเลือกอะไร เราเลือกเป็น background ดูก่อนนะครับ ลองรันดู ทีนี้สัญญาณมันยังไม่เปลี่ยน ผมเอา dynamic data entry มา ไปลิงก์กับสัญญาณ บี หนึ่ง เมื่อกี้เพื่อ force ค่าของสัญญาณ บี หนึ่ง ตอนนี้สัญญาณ บี หนึ่ง เป็น ศูนย์ อยู่นะครับ ทีนี้เปลี่ยนเป็น หนึ่งอ่ะแสดงว่า background เนี่ยไม่ได้ผล เราต้องใช้เป็น foreground นะครับ ตรง property เนี่ยนะครับ background เนี่ยไม่ได้ผล เปลี่ยนเป็น foreground อ่าเปลี่ยนเป็น หนึ่ง โอเค ก็จะได้ท่อตามที่เราต้องการ ส่วนพวกนี้นะครับ พวกที่เป็นวาล์วอะไรพวกนี้เราก็สามารถใช้ pipe control สร้างเป็นวาล์วขึ้นมาได้ หรือจะใช้วาล์วจาก Object Library ก็ได้นะครับ มีวาล์วให้ใช้อยู่บ้างนะครับ